สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกากเล่นเกม ไม่สิ ต้องบอกว่ารอบนี้เป็นลุงจ่าเล่นเกมเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ warbond ใหม่ออกมาให้เรายลโฉมอีกแล้ว หลังจากมีการปล่อย patch ใหญ่ patch ที่ทุกคนตั้งตารอแล้วก็สนุกตามที่รอจริงๆ ได้อย่างที่ต้องการจริง ๆ เลยครับ แล้ว warbond นี้ก็เป็น warbond ถัดจากนั้น ซึ่งหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะมันออก patch มามันควรจะมี warbond ตามมานี่แหละครับ มันมาถึงวันนี้แล้ว ก็ warbond ออกมาประมาณ 4-5 โมงเย็นนี้เนาะลุงก็เลยรีบมาทำรีวิวให้พวกเราดูนี่แหละ ก่อนจะไปรับชมครับ ต้องไม่ลืมที่จะปักตะไคร้ให้ลุงสักเล็กน้อย ติดตามกองร้อยใครยังไม่ได้ลองมากองกันตรงนี้ ที่ให้ติดตามลุงไว้เนี่ยเพราะว่าใครอยากจะเล่นเกมสนุกไปกับไลฟ์ของลุงนะครับ ถ้ากดติดตามไว้เราก็จะได้เจอกัน เพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนไปหาพวกเรานะครับ แล้วมาสนุกด้วยกันเนาะกองร้อยลุงแล้วก็ตัวลุงเองเวลาไลฟ์เนี่ยก็ให้ทุกคนเข้ามาจอยได้สนุกสนุกเลยครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู warbond ใหม่นี้ด้วยกันครับ warbond นี้มีชื่อว่า Truth Enforcer แปลให้เป็นไทยเข้าใจง่ายคือ ขืนใจให้ยอมรับความจริงเป็นไง ตรงไหมที่จริงความจริงก็คือประชาธิปไตยในความหมายของซูเปอร์ในเมื่อไม่ยอมรับก็ขืนใจให้รับซะหรือเรียกว่ายัดเยียดก็ได้นะประมาณนี้ไปดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง เป็น warbond ลำดับที่ 9 ของเกมนี้แล้วนะครับ warbond นี้อันดับแรกที่ไม่ดูไม่ได้คือปืนครับนี่ปืนรอบนี้เป็น shotgun เป็น SG 20 House นะครับ SG 20 House shotgun นี้เรามาดู damage มันก่อน damage มันแรงมากครับ 385 ลุงคิดว่าปืนที่แรงกว่า 385 มันน่าจะมีแค่ Slugger ไม่ถึง Slugger ประมาณ 250 ประมาณนะครับแล้วก็น่าจะมีอีกอันนึงอ่ะอันแรกอ่ะลุงจำชื่อไม่ได้น่าจะแรงกว่าอันนี้แต่ที่เหลือเนี่ยเบากว่าหมดเลยนะครับแม้กระทั่ง Cookout ที่ลุงใช้ประจำนะครับ Cookout ไม่ประมาณ 320 เองมั้งปืนนี้ถือว่าแรงมากครับจัดจ้านมากจัดจ้านในย่านนี้น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับลุงเพราะลุงเป็นสาย shotgun อยู่แล้ว capacity ครับใส่ได้ 16 นัดในรังเพลิง แล้วก็ recoil 120 แรงแหละเพราะมัน shotgun น่ะมันก็ต้องกระแทกอยู่แล้วนะแล้วก็อัตราการยิงเร็วครับอยู่ที่ 80 ส่วน passive หรือว่า skill ของปืนนั้นเจาะเกราะบางนะครับแล้วก็เจาะเกราะกลางด้วย two in one เป็นไงเล่า แล้วที่ชอบมากครับสำหรับลุงคือมันเป็น round reload รู้ป่าวว่าลุงเนี่ยใช้ Cookout แล้วติดใจมาก Cookout เนี่ยมันยิงนัดหนึ่งแล้วใส่ยิงนัดหนึ่งแล้วใส่เนี่ยโอ้โหมันช่วยให้ลุงรอดตายอย่างปาฏิหาริย์มาหลายครั้งมากครับเพราะมันยิงแล้วมัน stun แล้วติดไฟด้วยแต่ปืนเนี่ยมันไม่มีสถานะอะไรติดนะครับไม่มีสถานะไฟติดเพราะติดไฟติดสายฟ้าไม่มีนะครับติดไฟฟ้าไม่มีเลยนะครับต้องไปดูว่ามันแรงแล้วมัน stun ศัตรูได้เหมือน Cookout ไหมแต่ที่แน่ๆเลยคือมันสวยครับปืนมันถือว่าสวยมากนะครับนี่สำหรับลุงนะแล้วก็มีกล้องด้วยมีกล้องตรงนี้นะครับเวลาเล็งน่าจะเล็งผ่านกล้องซึ่งแตกต่างไปจาก shotgun อันอื่นๆน่าสนใจครับปืนนี้ลุงชอบซื้อแน่นอนไปดูอย่างที่2ในหน้าแรกบ้างมี3หน้าเหมือนเดิมนะเรามาดู booster เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจอันที่2 booster ตัวนี้ครับมีชื่อว่า Dead Sprint skill ของมันคือมันจะทำให้ Helldiver เนี่ยตัวเรานะครับสามารถที่จะวิ่งต่อไปได้ถึงแม้ว่า stamina เราจะหมดแต่จะแลก stamina นั้นด้วยการ drain เลือดของเราก็คือเลือดเราจะลดแทน stamina ซึ่งลุงก็ไม่รู้มันดีหรือมันไม่ดีนะแต่ในกรณีที่หนีแล้วเรามี stim ติดตัวลุงว่าอันเนี้ยเจ๋งเอาไว้หนีนะเอาไว้หนีแบบหนีตายแบบหนักๆเลยอะแต่ต้องมี stim ติดตัวคิดว่าเอาไปใช้กับชุดหมอเนี่ยรับรองเลยเป็นนักวิ่งทีมชาติเลยแหละเหมือนฉีดสเตียรอยด์แล้ววิ่งเลยเพราะว่าเลือดลดเราก็ฉีดเลือดลดเราก็ฉีดใช่ไหมแต่ระหว่างเลือดลดอย่าโดนกระสุนแล้วกันถ้าโดนกระสุนอาจจะมาได้นะโอเคน่าสนใจครับอันนี้ส่วนหน้าแรกอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับก็มีการ wrap เหมือนเดิมเป็นHellpod นะครับเป็น wrap Hellpod เป็น inconspicuous นะครับเอ้ย inconspicuous โอ้อ่านยากชิบหายเลย Black Hellpod Pattern เอาเป็นว่ามันสวยแล้วกันเนี่ยเห็นไหมสวยไหมโลโก้ก็สวยเห็นปะ รอบนี้มันทำสวยจริงๆนะครับลุงอ่านผิดอ่านถูกนะครับ inconspicuous อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ามันดีแล้วกันมันสวย แล้วก็ที่เหลือก็เป็น super credit แล้วก็เป็นอันนี้ครับ wrap หุ่นกระป๋องของเราเห็นไหมโคตรสวยเลยนะครับเนี่ยเอาไปยืนเนียนๆกับ automaton ไม่รู้ว่าใครหุ่นเราหรือตัวไหนเป็น automaton เหมือนกันนะเนียนใช่สวยเลยนะครับเป็น Black Exosuit Pattern โอ้ชุดนี้ต้องบอกเลยว่า warbond นี้ต้องจัดนะมันสวยนะแต่ปืนไม่รู้ดีว่ะเดี๋ยวลุงไปลองนะ อ่ะทีนี้มาดูหน้าที่2หน้าที่2อันดับแรกไม่ดูไม่ได้ครับปืนรอบนี้กระบอกที่2ครับเป็น submachine gun เป็น SMG 32นะครับ Reprimal นะครับก็คิดว่าเป็นปืนกลเบาที่ยิงรัวๆรัวๆแหละแต่ว่าลุงคิดว่าไม่น่าจะถือมือเดียวได้หรอกอาจจะแค่ยิงรัวแต่ว่าอาจจะนะ ถือมือเดียวไม่ได้นะครับคิดว่ามันเป็น submachine gun ก็จริง มันไม่ได้ระบุมานะครับว่าสามารถถือมือเดียวได้มันบอกแค่ว่าเจาะเกาะกลางได้อัพ patch ใหม่มาเนี่ยเจาะเกาะกลางนี่มันเจาะได้จริงนะแต่ละปืนเนี่ย มันเอาเรื่องนะครับถือว่าใช้ได้ไม่หลอกลวงประชาชนเท่าไหร่ มาดู damage ครับ damage 125ถือว่าใช้ได้ครับในแง่ของการยิงเร็วแล้วยิงออกไป125นะครับก็ถือว่าใช้ได้ damage เต็มนะ ส่วน capacity ครับก็ในรังเพลิงได้25นัด recoil 44ครับโอ้ก็ถือว่า recoil เบาๆแล้วก็ fire rate 490สมกับเป็นปืนกลสั้นนะครับปืนกลเบาเรียกปืนกลสั้นได้ไหมนะ นั่นแหละก็เป็นปืนที่น่าสนใจอีกหนึ่งปืนต้องไปลองต้องไปดูประสิทธิภาพมันอะเอาจริงๆบางทีเราดูในนี้มันไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกต้องไปดูของจริงนะครับทีนี้ส่วนที่2ที่ต้องไปดูเลยอันนี้ครับชุดนั่นแน่มาแล้วชุดนี้มาแล้วนะครับ Armor Rating ประมาณนี้น่าจะเป็นชุดเบานะครับ speed อยู่ที่500นะครับ Stamina Regen 100ลุงคิดว่าน่าจะเป็นชุดเกราะเบา มากกว่าจะเป็นชุดเกราะกลางแล้วดูจากไซส์มันน่าจะเป็นชุดเกราะเบาแหละนะโอเคหรือว่ากลางวะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่ากลางหรือมันเบานะครับลุงก็จำไม่เคยได้ อ่ะเอาเป็นว่าชุดเกราะนี้มันมี Armor Passive นะครับเป็น skill ของชุดใหม่เป็น skill ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในเกมนี้ก็คือ Unflinching โอ้ตรงตัวมาก skill ตรงตัวมาก มันจะทำให้ตัว Helldiver ตัวเราเนี่ยไม่โดนอาการกระตุกหรืออาการสะดุ้งเวลาโดนโจมตีสมมติเวลาเราเอาปืนจะยิงอย่างเงี้ยแล้วเราโดนชาวชุมชนเซียงกงมันยิงสวนมาเราก็มีแบบพังงะกระตุกบางทีเล็งๆอยู่ปืนก็หงายขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยลุงคิดว่าชุดเนี้ยมันจะทำให้ลดการสะดุ้งหรือกระตุกจากการโจมตีของศัตรูซึ่งดีไหมก็น่าจะดีนะซึ่งต้องไปลองอีกทีหนึ่งหลายคนประสบปัญหาชีวิตมากเวลาเล็งปืนแล้วโดนยิงสวนมาอย่างเงี้ยครับเล็งเป้าก็ผิดเป้าก็เลื่อนแต่ว่าถ้าเกิดสมมติแผ่นดินไหวหรืออะไรเงี้ยลุงว่าหรือว่าแรงระเบิด Hellpod ตกใกล้ๆลุงว่าอันนี้น่าไม่น่าเกี่ยวเพราะมันไม่มี damage นะ เพราะมันบอกว่าเมื่อถูกโจมตีแต่ถ้าเราไม่โดนโจมตีแต่โดนแบบสั่นด้วยลักษณะอย่างอื่นลุงว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูโอเค ต่อไปก็เป็นหมวกเข้าชุดนะครับเนี่ยเป็นหมวกก็อารมณ์เหมือน Star Wars เลยนะ มัน Star Wars ดีๆนี่แหละนะครับแต่เป็นสีแดงไปทาสีมาใหม่แค่นั้นแหละ ก็เป็น UF 50 Bloodhound นะครับแล้วก็ตัวผ้าคลุม Pride of the Whistleblower เนี่ยเป็นไงศักดิ์ศรีของนักเป่านกหวีดเกี่ยวไหมวะ ไม่รู้ลุงแปลผิดวะนะ เอาเป็นว่าก็เป็นผ้าคลุมที่เข้าโทนกันนะครับเป็นสีแดงสวยๆ ส่วนตัว backdrop ก็เหมือนกันครับเป็นเซตเดียวกันเนาะ ในหน้านี้ก็น่าจะหมดแล้วมีแค่ wrap ยานอีกอย่างหนึ่งนะครับ wrap ยานโอ้โหมันเป็นโทนดำหมดมันสวยจริงนะ เท่นะครับเนี่ยเอาจริง แม่แต่เวลามามืดๆนี่ก็มองไม่เห็นอยู่นะ สวยอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการ wrap รถ wrap ยานของเรา ตามปกติที่เหลือก็เป็นเหมือนเดิม super credit อ่ะไปดูหน้าสุดท้ายกันครับหน้าสุดท้ายอันดับแรกต้องไปดูปืน ปืนคือ Plus 15 Royalist เป็นปืนสั้นเดียวใน warbond นี้ครับ ปืนสั้นอันนี้เป็นปืนสั้นประเภทพลาสมา แน่นอนเพราะมันขึ้นด้วยพลาสมันก็ต้องเป็นพลาสมาโอเค plasma gun อันนี้มี damage อยู่ที่125 capacity อยู่ที่7นัด recoil 8เป็นพลาสมามันก็ไม่ค่อยมี recoil หรอกปืน Energy มันไม่ค่อยมี recoil อยู่แล้วนะครับมันไม่มีแรงถีบอยู่แล้ว ส่วน fire rate 1,000 fire rate 1,000 แสดงว่ามีโอกาสจะยิงลุงว่าไม่ใช่รัวน่าจะเป็นยิงแบบ ตามที่เราเห็นเนาะน่าจะยิงเป็นเส้นออกไปมากกว่าหรือไม่ก็อาจจะชาร์จยิงได้นะครับ เหมือนกับพวกPurifier อะไรเงี้ยนะปืนกากที่กลายเป็นปืนที่เรารักนะครับจาก tier แบบโอ้โห tier Z เลยนะครับกลายมาเป็น tier S เลยนะครับตอนนี้คนใช้เยอะมากเลย ซึ่งลุงก็ใช้โคตรดีเลยครับ Purifier ตอนนี้ ทีนี้ passive ของปืนนี้ครับ เจาะเกาะกลางอ้าวเจาะเกาะกลางได้เว้ยถือว่าถือมือเดียวอันนี้แน่นอน charge up เป็นปืนชาร์จแล้วครับถ้าอย่างนี้ แสดงว่าไม่ใช่ปืนที่ยิงเป็นสายนะไม่ได้เป็น Energy gun แบบนั้นเป็น plasma gun ยิงเป็นนัดแน่นอนแล้วก็ชาร์จ เนาะก็ชาร์จยิงได้แล้วก็ระเบิดด้วยเพราะนั้นแสดงว่ามันเป็นลูกชายของ Purifier อีกทีหนึ่งน่าสนใจขึ้นมาเลยครับสำหรับ warbond นี้ไม่รู้ว่าพอไปเล่นจริงจะเป็นยังไงแต่ว่าด้วย skill ปืนแล้วก็รูปแบบของปืนน่าสนใจมาก ทีนี้มาดูชุดเกราะนี้กัน โอ้ชุดเกราะนี้ก็สวยนะเนี่ย ลุงบอกแล้วว่าคนรอชุดเกราะนะครับรอบนี้มันสวยจริงดูดิโคตรเท่เลย อันนี้ชุดเกราะเบาแน่นอน ไออันเมื่อกี้เผลอๆอาจจะชุดเกราะกลางนะครับลุงอาจจะเข้าใจผิดอาจจะเป็นชุดเกราะกลางในชุดแดงอ่ะไอเนี้ยชุดเกราะเบาแน่ๆเพราะว่า armor rating มันต่ำมากครับแต่ speed เนี่ยวิ่งแบบโอ้โหวิ่ง4คูณสร้อยเลย แล้วก็ stamina regen 125 อันนี้ชุดเกราะเบาแน่นอนแล้วเท่จัดๆเลยนะครับเป็นสีขาวหล่อเลย skill เดิมครับ unflinching ลุงซื้อแน่นอนในเมื่อเราเป็นผู้นำกองร้อยอย่างลุงจ่าแล้วเราก็ชุดแบบนี้มันจะเหมาะใครใครอื่นไปไม่ได้นอกจากลุงนะครับนี่ แม่งไงต้องซื้อซะแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหมวกครับเข้าชุดทำไมหมวกเหมือนนางพยาบาลเลยวะ หมวกเหมือนนางพยาบาลไปเฮ้ยแต่มันก็ไม่เหมือนจักรพรรดิก็ได้นะเหมือนนางพยาบาลก็ได้ดู จะว่ามันสวยก็สวยมันตลกก็ตลกขยันออกแบบแปลกๆมา ผ้าคลุมลุงซื้อแน่นอนเพราะลุงเป็นคนชอบผ้าคลุมสั้นครับ โอ้โหชุดนี้ต้องซื้อทั้งชุดเท่านั้นเลยนะครับสำหรับลุงแล้ว จัดเลยจัดเลย หล่อเท่เก๋ไก๋ฝีมือบรรลัยไม่เป็นไรครับขอหล่อไว้ก่อน จัดไปแล้วก็มีท่า pose ครับท่า pose at ease นะครับก็คือเป็นท่าเขาเรียกว่าท่าอะไรนะทหารเขาเรียกท่าอะไรนะ ท่าพักของเขาอะตามระเบียบพักอะประมาณนั้นนะ แล้วก็มี super credit แล้วก็ backdrop ครับ Proof of Flawless Virtue นะครับก็เป็น ลายสวยมากนะครับอันนี้สวยจริงนะชุดหน้า3นี่สวยจริง แล้วก็เป็นตัว emblem ของเรานะครับเป็น emblem เป็น title ด้วยนะครับก็คือ Free of Thought นี่ Free of Thought ก็จริงๆ warbond นี้มีแค่นี้เลยครับมีแค่นี้เลยจริงๆ แต่ว่าสิ่งที่น่าสำคัญและน่าสนใจไม่ใช่น่าสำคัญสิโอ้ยน่าสนใจ เกี่ยวกับ สิ่งที่มาพร้อมกับ warbond นี้คือนี่ครับ คนไปแห่ซื้อกัน เรียกได้ว่าแทบจะหมดตลาดกันเลยทีเดียวนี่ชุดนี้ ชุดนี้เลยนี่คนไปซื้อกันครับ UF 84 Down Killer เป็นไง เฮ้ยน่าจะชุดเกราะเบาว่ะลุงว่าชุดเกราะเบาแล้วแหละนะครับเพราะอันนี้มันก็100เหมือนกันนะครับ speed 500 stamina regen เดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันนะลุงจำไม่ได้เดี๋ยวไปดู อันนี้คนซื้อเยอะมากนะครับหมวกด้วยอันนี้ดาร์ธเวเดอร์เห็นเลยนะครับ เนี่ยดาร์ธเวเดอร์แต่เป็นดาร์ธเวเดอร์ที่แบบเป็นโปลิโออ่ะหน้ามันจะตอบๆง่อยๆหน่อย มันเป็นดาร์ธเวเดอร์แปลกๆน่าสนใจครับผ้าคลุมลุงเฉยๆครับ banner สวยบอกเลยว่า super credit เอามาใช้ซื้อพวกนี้ได้เลยสวยสวยจริงนะครับสวยจริง แจ๋วมากแจ๋วมากอ่ะเดี๋ยวเราไปลองซื้อปืนแล้วเปรียบเทียบแต่ลุงจะยังไม่เล่นเพราะว่า เดี๋ยวลุงจะทำคลิปแยกให้พวกเรานะเป็นคลิปปืนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เราซื้อก่อนอันดับแรกกด warbond มาดูซิว่ารอบนี้มันจะขายเราแพงขนาดไหนรอบที่แล้วเนี่ย medal ใช้ไม่พอนะครับ แต่รอบนี้รู้สึกทั้ง3หน้าเนี่ยใช้250เพื่อปลดล็อกถึงหน้านี้สบายรอบนี้ถูกนะเพราะมันไม่ได้ขายแต่ gem ละ ลุงจัดก่อนเลยครับอันดับแรก เอา ป้าบเรียบร้อย แล้วก็เอา Dead Sprint มา ป้าบเรียบร้อย หน้าต่อไปปลดล็อกเท่าไหร่อีก35 35นี้โอ้โหมันบังคับซื้อเลยนี่ว่า อันนี้บังคับซื้อเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลย มันต้องซื้ออันนี้อย่างเดียวมันถึงจะเข้าไปหน้า2ได้เพราะนั้นซื้อไปก่อน โอเคจบรู้เรื่อง ไม่ไงปล้นซะแล้วยังไม่ทันทำอะไรปล้นหมดตูดแล้วอ่ะ มารีพรีมันอะไรเนี่ยซื้อเรียบร้อยครับซื้อ รอบนี้ไม่มีระเบิดนะรอบนี้ไม่มีระเบิดต้องบอกอย่างนี้ ตอนนี้ต้องใช้ให้ครบ250เนี่ยไปหน้า3เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนเป็นไปไม่ได้ครับเราก็ต้องซื้อชุดไว้ ไปปลดให้หมดนะปลดให้หมด เนี่ยซื้อให้หมดนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับก็ เราเดี๋ยวก็ถึงหน้านี้แล้วขาดอีก5นะครับเนี่ยโอ้โหตายแล้วลุงขาดอยู่เหรียญเดียวเดี๋ยวต้องไปเก็บซะหน่อยนะเอาเป็นว่าตอนนี้เราได้มาประมาณนี้เอาปืนหลักก่อนเดี๋ยวลุงไปเทียบปืนหลักให้พวกเราดูกันนิดนึงก่อน ก่อนจะจบคลิปนะ เดี๋ยวขอเทียบปืนก่อนแล้วกัน ปืนที่เป็น ลูกซองใหม่นี้นะครับ เราเทียบกับปืนอื่นดูสิ ถ้าเทียบกับ Punisher นะครับ Punisher แรงกว่าเห็นไหม ทุกอย่างเหมือนกันครับยิงได้เหมือน Punisher เลยแต่ว่า โหลดเป็นทีละนัดซึ่งได้ลุงชอบมากลุงบอกเลยอาจจะกลายเป็นปืนรักลุงในไม่ช้าถ้าใช้ดี เมื่อเทียบกับ Slugger ครับ แรงกว่า Slugger เมื่อเทียบกับ Cookout ที่ลุงรัก แม่งแรงกว่า Cookout อีก เอาดิ แต่ Cookout recoil เบากว่าหน่อยนึงอย่างอื่นโอเคเลยนะครับโอเคเลยเท่าที่ดู Breaker แรงกว่า Breaker ด้วย แต่ Breaker recoil มันน้อยกว่าเยอะครับเพราะว่า Breaker มันเน้นยิงรัวเนาะกระสุนมันก็จะหมดเร็วนะครับ fire rate มันก็เลยสูง แต่ว่าสำหรับลุงถ้าเล่น Cookout ได้เล่น shotgun อย่างอื่นได้อันนี้เล่นได้แน่นอนอันนี้เล่นได้แน่นอนนะครับ ทีนี้ลองมาเทียบกับ Breaker Spray นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ Breaker Spray ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ Breaker Spray ก็เน้นรัวแหละนะครับก็ damage สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ อันสุดท้ายครับก็ อันนี้ปืนมหาชนลูกซองมหาชนครับก็เอาไว้ฆ่าแมลง Breaker Incendiary นะครับ แรงกว่าแน่นอน Incendiary ก็ยิงรัวนะก็อยู่ในตระกูลเนี่ยBreaker Incendiary นะครับตัวสเปรย์นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ตระกูลเบรกเกอร์ทั้งหมดมันก็เป็นลูกซองยิงรัวแต่ลูกซองชักก็ต้องพวกนี้เลยนะแก๊งนี้ ลุงว่าโอเคนะสำหรับลุงลุงโอเคกับมันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ submachine gun บ้างพอนะครับเมื่อเทียบกับ ไม่ใช่เทียบกับสิต้องเป็น Primal ก่อนนะครับเป็น Primal ก่อนนะแล้วก็มาเทียบกับตัวนี้ Defender แรงกว่า Defender เยอะครับ แต่ว่า Defender กระสุนเยอะกว่าแล้วก็ recoil ต่ำกว่าครับแล้วก็ fire rate สูงกว่าแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาครับถ้ามันหนักกว่ามันก็ต้อง recoil เยอะกว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเทียบกับ Pummeler นะครับเทียบกับ Pummeler ก็ damage เยอะกว่าเยอะ เพราะว่า 2 ปืนนี้เนี่ยถือมือเดียวได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวลุงต้องไปลอง ไม่รู้ว่าถือมือเดียวได้เปล่าเป็น submachine gun ใหม่ที่รูปทรงออกแบบมาใหม่ โดยที่มันไม่ได้บอกว่ามันถือมือเดียวได้หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อเทียบกับ Pummeler เนี่ยเขาจะบอกว่ามันถือมือเดียวได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะถือมือเดียวได้เห็นไหมอันนี้แสดงว่าถือมือเดียวไม่ได้นะครับ แต่ว่า damage จัดจ้านกว่า โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ warbond นี้ก็น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยวสำหรับพวกปืนรีวิวต่างๆ เดี๋ยวลุงจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงกดปักตะไคร้ให้ลุง กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ จะได้มีแรงทำคลิปมาให้พวกเราดูอีก แล้วก็จะได้ไม่พลาดไลฟ์ลุงนะครับ มาสนุกด้วยกันได้เลยนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ รีวิว Warbond Truth Enforcer เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย